ซีรีส์เป็นไงบ้างคะ
ฮะ
มีอะไรก่อนไหมครับ
<laughs> ก็รู้สึก
อืม
ยิ่งใหญ่อลังการมากฮะสมคำแบบล่ำลือนะครับผมงาน final ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกัน แล้วก็มีโชว์สุดพิเศษด้วย เดี๋ยวมามาดูกันว่าเราจะโชว์อะไรนะครับผมแล้วก็เราได้ยกแบบ
อืม
exhibition หรือว่า costume ของเรามาให้ถ่ายรูปกันหน้างานด้วย แล้วก็มีของต่างๆของทางซีรีส์แบบเยอะมากที่น่ารักแบบน่าเก็บสะสมมาก แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากตอนนี้
ใช
ที่จะได้ดูอี
อืม
พี สิบสี่
่
กลับมาแบบดูกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับผม
อืม
ใช่วันนี้คนมาดูเยอะมากเลยครับหลายพันเลยแล้วก็มาดูพร้อมกัน <laughs> มาดูพร้อมกันเป็นเอ่อครั้งสุดท้ายของซีรีส์ข้ามฟ้าก็วันนี้ก็จะได้ ส่งตัวละคร กลับไป นะครับ
แง่
<laughs> หลังจากที่ไม่ได้ส่งมานานส่งล่าสุดก็คือ เมื่อไหร่อ่ะ
โหนานนานสองสามปี
นิ่งเฮียแล้วมั้งครับ <laughs> นานมากแล้วไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้ แบบมี feel ส่งตัวละครมานานแล้ววันนี้น่าจะเป็นอีกวันที่เป็นความทรงจำดีๆของชีวิต ครับ
ครับผมอืมเกี่ยวกับตอนสุดท้ายใช่ไหมก็รู้สึกใจหายพอสมควรนะครับผมเพราะว่าเราก็ถ่ายกันมาเป็นปีเลยเนาะกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมแล้วก็เอ่อเชื่อว่าทุกคนน่าจะผูกพันกับตัวละคร
ใช่
มากอยู่นะครับผมอืมแล้วก็วันนี้ก็ต้องส่งตัวละครกลับซีรีส์แล้วอันนี้อันน่าจะเป็นครั้งแรกที่โอมส่งตัวละครกลับซีรีส์เพราะว่ายังยังไม่ค่อยได้มี
ไม่
แบบยัง
ฝึกงานเหรอ
เคยมี feel นี้เนอะ
ยังไม่เคยมีประเอ่อประประสบการณ์การส่งตัวละครกลับเท่าไหร่นะครับผมก็ก็
อืม
ก็ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
อ่าอ่าโอเคโอเค
<laughs> ก็ลองดูนะ
ลองดูลองดู
เออเข้าใจว่า
ครับผมก็
อันนี้ก็ส่งไปไม่กี่ครั้งเหมือนกัน
เออส่งไปครั้งหนึ่ง
<laughs> ก็ก็ตื่นก็ตื่นเต้นปนใจหายนะครับผมพร้อมไปกับทุกคนเลยครับ ย่า
จิมมี่รอดชีวิตไปจนถึง อี พี นี้นะคะ
อ๋อ
ที่ไม่โดนหนามทุเรียนไม่โดนอะไรมาเลยใช่ไหม
ก็ ดีครับดีครับก็เดินตลาดก็ใส่แว่นดำกับปิดแมสอยู่
ในชีวิตจริงเหรอ
ในชีวิตจริง มีแบบว่าเมื่อกี้ hi bye มาแล้วก็มีแฟนคลับคนหนึ่งเดินมาแล้วก็หืมอย่างนี้ใส่เราทีนึงแล้วก็
เขาแกล้งอ่
อ่าโอเคเข้าใจแล้ว
เขาแกล้งเขา
ะเขา
ซึ่งซึ่ง
แกล้ง
แกล้ง
ซึ่งซึ่งจะมีแบบว่าเขาแกล้งเขาแกล้งเขาแกล้ง
เขาเรียกว่าตีบทแตกไงโอ้โห
อ่าตีบอแตกเหรอ
ถูกถูก
ชีวิตเศร้าเหลือเกิน
ขอบคุณมากเลยที่ไม่ชอบรามินเพราะว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่าผมแสดงได้ดีครับขอบคุณครับ
อ่า
ครับปรบมือครับปรบมือ
มันเคี้ยวอ่ะ
เป็นยังไงบ้างเพราะวันนี้คือเราจะทิ้งบทนี้แล้วนะ
ครับ อ๋อ ก็โหจริงๆรามินนี่เป็นหนึ่งในตัวละครที่ ที่ผมรู้สึกว่าผมรักเขามากเลยอะผมรู้สึกว่าผมกับเขาได้เรียนรู้แบ่งปัน อะไรในชีวิตเยอะแล้วก็ตัวละครเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะใช้ สภาวะจิตใจและอารมณ์ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่เหมือนกันแล้วเรารู้สึกว่า เราภูมิใจในตัวเองอะที่พาเขามาถึงฝั่งฝันได้อะพาเขามาถึงประสบความสำเร็จแล้วก็ จริงๆวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมอาจจะ
ยังยังไม่ส่งตัวละครยังยัง
ฮะฮะอ๋ออ๋อจะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งตัว
ยังยัง
กำลัง
ละคร
จะไปแล้วอ่ะจะไปแล้วอ่ะ
ซึ้งเลย
เดี๋ยวจะส่งตัวละครตอนขึ้นเวทีของงานวันนี้แหละ
อ่
อ่
ใช่
า
จะพาเขามาดูบรรยากาศหนึ่งทีแล้วเดี๋ยววันนี้คงเป็นวันสุดท้ายที่แบบเราจะได้คุยกันกับรามิน
า
ครับประมาณนี้
อ่ะฝั่งเจเจค่ะ
ครับผมจริงๆก็รู้สึกอยากเก็บความทรงจำให้ได้มากที่สุดบนเวทีบนตอนที่จะได้ดู Final อี พี พร้อมๆกับทุกคนครับ ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบโหเผื่อแป๊บเดียวมันก็ถึง อี พี สิบสี่ แล้วอะมันมันจบไวมากเลย เราก็รู้สึกว่าเราก็มีความทรงจำกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะทั้งที่แบบว่าตามตอนไปถ่ายเองหรือว่าตอนงานต่างๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าวันนี้อยากจะเก็บความทรงจำให้ได้มากที่สุดครับใช่
อืม
ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่ทุ่มทุนแล้วก็ใช้ระยะเวลา นานพอสมควรเหมือนกับได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ได้ได้ออกกองด้วยกันได้กินข้าวด้วยกันได้พูดคุยด้วยกันได้เล่นด้วยกัน ก็รู้สึกว่าเออความสัมพันธ์จากที่แบบเราเป็น นักแสดงค่ายเดียวกัน แล้วก็มาทำงานด้วยกัน ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันมันเพิ่มขึ้นมันมากขึ้นมันสนิทขึ้นครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นสนิทกับผมเปล่าแต่ผมสนิท เออ คนอื่นไม่รู้แต่ว่าผมรู้สึกว่าเออมันเหมือนกับเป็นครั้งแรกของผมเลยที่ได้เล่นกับทั้งทั้ง ห้าคนนี้ใช่ครับผมก็รู้ก็รู้สึกว่าเออเป็นแบบเป็นความทรงจำที่ดีใช่ก็รู้สึกว่าใจหายเหมือนกันก็ ไม่ลองเอาจริงๆเมื่อกี้นั่งพี่ๆเขา
นั่งวิว
ไม่พี่ๆเขาพี่ๆแฟนคลับเขาแบบเดินมาไฮบาร์หรือแบบมาถ่ายรูปก็รู้สึกแบบเออแบบแอบแอบรู้สึกแบบ เขาเรียกรู้สึกแบบจะร้องเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่แบบ
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
ฮะก็เดี๋ยวต้องไปดูใน
เอาคนละร้อง
ใครจะเป็นนักร้องนำ
ใครจะเป็นนักร้อง
คนละร้องคนละร้อง
อยากร้องเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวตามใช่ก็ก็รู้สึกว่า ดีใจครับผมที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ด้วยครับผมใช่ก็ผูกพัน
มีอะไรจะบอกตัวละครที่เราเล่นไหมคะจะเริ่มจากใครดี โอมแล้วกัน
โอมอีกแล้วเหรอ
โอมอีกแล้วเหรอ
ก็ได้
อยากบอกอะไร
อ๋อได้นะครับสำหรับตัวเพทายหรือว่าเพทีนะครับผมที่นูนิวตั้งชื่อให้
ชอบ
ก็ก็จะเก๋ๆนิดนึงนะครับผมก็เอ่อ เอาขอขอไม่ซีเรียสมากเลยกันจะขอบอกว่าเป็นตัวละครที่ชุดสวยทุกชุดเลยนี่ชอบมากขอขอบขอบคุณทีมสไตลิสต์มาตรงนี้นะครับผมแล้วก็เออ ก็เป็นตัวละครที่มีความคล้ายอมอยู่ก็คือแบบจะเก็บกดนิดนึง
เขาไม่ควรเก็บกดหรอ
เป็น
เอาจริงเหรอเพิ่งรู้
เป็นดูไม่ออกเหรอ
ก็เลยใส่สีฉูดฉาดมาเลยวันนี้
วันนี้ก็ปลดแอกตัวเองเหรอ
นะครับผมมา express ตัวเองนิดนึงนะครับผม
โอเค
วันนี้สดใสหน่อย
ก็ วันนี้ก็สดใสหน่อยนะครับผมก็หม่นมาทั้งซีรีส์แล้วไม่เคยมีความสุขเลย
ปวดเลยปะเนี่ย รอดูวันนี้รอดูวันนี้
ใครทำให้คุณไม่มีความสุขไหนบอกมา
อืมอย่าให้ต้องพูด
พ่อนะพ่อไม่ไม่เกี่ยวกับเรา
อ๋ออ๋อ
พ่อพ่อเราพ่อเรา
ด้วยเหอะ
เอาด้วยเหรอ
เกี่ยวหน่อย
เกี่ยวหน่อย
เกี่ยวหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันในซีรีส์แล้วกัน ก็วันนี้จะมาสดใสนะครับผมก็ก็รักนะเพทายก็เดี๋ยวจะคิดถึงบ่อยๆนะครับอย่า อะไรประมาณนี้นะครับ
ครับโหรามิน โหจริงๆอยากพูดซีเรียสมากเลยแต่ว่าอยากพูดซีเรียสเลยเนาะ
ได้หมดซีเรียสได้
ซีเรียสได้แต่สั้น
อย่า
เพราะว่า
เดี๋ยวเราดูบนเวที
อย่าร้องไห้พอ
อ๋อเอออย่าร้องไห้แล้วกัน
นะ
อย่าร้องไห้พอ
อ๋อ
ใครเปิดนะ
สรุปร้องตรงนี้เลย
เออสรุปตรงนี้เลย
ตั้งแต่สามสิบ
นะครับเป็นต่ำเป็นสำเดี่ยวเลยไหมถ้างั้นนะ <laughs> ครับถ้าตัวรามินก็พูดสั้นๆรวมๆก็ประมาณว่าขอบคุณที่ขอบคุณที่เข้ามาสอนอะไรจิมมี่หลายๆอย่างแล้วกันเนาะ เราได้อ่านบทแล้วมันทำให้เราสะท้อนถึงถึง เราได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นด้วยแหละ ถึงทั้งเรื่องแบบการ set goal ของชีวิตเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีแรง drive motivation เขาสูงมากอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบอยู่ๆเราก็กลายเป็นคนแบบนั้นขึ้นมาเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำให้ สุดท้ายเราก็มาเรียนรู้ในชีวิตแล้วก็เรียนรู้นิสัยจากตัวละครที่ตัวเองเล่นเองด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็กลายเป็นว่าก็วันนี้แหละเป็นวันที่ต้องส่งเขาแล้วแล้วก็พูดได้แค่ว่าขอบคุณที่สอนอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ที่ได้เคยอยู่คุยเป็นเพื่อนกันในยามที่ไม่มีใคร
อืม
ในช่วงที่เตรียมข้ามฟ้ามาเนี่ยครับประมาณนี้
แต่ตัวละครนี้ค่อนข้างโหด
อืม
ค่อนข้างโหดค่อนข้างโหด
กับกับการที่เราจะต้องไปเล่น
ใช่ครับ
เป็นเขาอะ
ตอนนี้คือตอนนี้สองเรื่องต่อกันเลยครับของดูมันดิ Zomvivor
อ่า
กับตัวข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วเราถ่ายต่อกันอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ตัวละครมีความโหดเหี้ยมเหมือนกันเลยครับ
เออ
ในด้านการแสดงเนาะ โอ้ ใช่ใช่ใช่
เอา
ประมาณนั้นประมาณนั้นก็
เดี๋ยวได้กันจะได้
โอเค
ก็ถือว่าสนุกดีครับสนุกดีเป็นอะไรที่ท้าทายอะไรใหม่ๆท้าทายในชีวิตดีครับครับพี่ตีต่อเลยครับ
อืม
ๆฮะส่งให้เลยเรียกชื่อด้วย
<laughs> เราเล่นเราเล่น
ก็ พูดสั้นๆละกันก็รู้สึกว่าชารันเป็นตัวละครที่สอนอะไรซีพฤกษ์หลายอย่างครับผมว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงหรือว่าวินัยความอดทนหรือการฝึกฝนทำการบ้านต่างๆนานาเพราะเราก็แบบว่าห่างหายกับซีรีส์แบบฟอร์มยักษ์หรือการที่เราถ่ายทุก
อ่า อืม
week ทุกเดือนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้หลายอย่างซึ่งเอาชีวิตส่วนตัวไปเยอะเหมือนกัน
อืมอืม ครับครับครับ
ครับผมก็รู้สึกสนุกดี
เราเราต่างรู้สึกครับ
อันนี้ระบายระบาย
สนุกดีเวลาเอาละนี่ระบาย
อันนี้อันนี้บอกชลันหรือบอกใคร
ระบายหรือเปล่า
ไม่มันเป็น ไม่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเวลาทำงานก็อยากจะมีอยากจะทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดในฉบับของเรามากที่สุดครับผมมันก็ต้องใช้เวลาชีวิตของเราอยู่แล้วเราก็ต้อง balance ชีวิตให้ดีครับผมก็สนุกมากๆครับผม
อืม
Yeah.
อ่ะตาหนูตาหนู
ครับ ก็อืมอยากบอกอะไรคณินก็ขอบคุณคณินมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งแล้วจริงๆอยู่ มานานมากแล้วด้วยสามปีเพราะว่าเราก็ตั้งแต่ pilot ตัวแรกๆเลยนานมากแล้วเป็นซีรีส์ที่ทุกคนรอมาสามปีเนาะแต่ตอนนั้นก็จะเป็นคณินเวอร์ชันเด็กๆหน่อยแต่ตอนนี้จะเป็นเวอร์คณินเวอร์ชันที่โตแล้วแล้วก็แซบแล้วด้วย
โอ้โห
ใช่ คณินได้ให้อะไรได้ทำให้ทุกคนเห็น มุมที่อาจจะไม่เคยเห็นนุนิวเป็นแบบนั้นแต่อยากบอกว่ามันเป็นคณินนะครับมัน
เดี๋ยวนะแปลว่าคณินสอนให้นุนิวแซ่บเหรอลูก
บางอย่างอาจจะ ก็ใช่ครับ
ว่าแล้ว
ซึ่งไม่ใช่เป็นตัวหนูเลย
ไม่ใช ใช่เลยตัวจริงไม่ได้เป็นคนแซ่บแบบนั้น
อ๋อเหรอ
อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ว่า คณินคือ
ปลดแอกหนูอ่ะ
เรียกเขาว่าปลดแอก
ทำให้หนูเป็นคนโซะมากขึ้น
ทำให้ ทำให้น้องนิวโตขึ้นเยอะเลยได้ได้ทำให้
เออ
skill หลาย ๆ อย่างของน้องนิวพัฒนาขึ้นเยอะ แล้วก็สอนอะไรผมเยอะมากเหมือนกัน ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมา จะก็จะไม่มีวันลืมเลยครับเป็น character ที่ ยากแล้วก็ถ้า ห่างหายกันไปนานต้องคิดถึงแน่
วาย
ครับผมก็ตัวละครเจมส์ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่น้อยแต่มากนะครับหมายถึงว่าในการปรากฏตัวของแต่ละครั้งในข้ามฟ้ามันก็จะมี Impact เนาะซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็เหมือน เป็นตัวแทนของประชาชนคนหนึ่งแหละครับที่แบบว่าอยากเรียกร้องอะไรที่เรียกร้องสิทธิ์ให้ประชาชนด้วยกัน อยากให้คนข้างบนหรือว่าคนที่มีอำนาจจัดการมองเห็นถึงเรื่องปัญหาของประชาชนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็ทำให้เราตระหนักอะไรหลายๆอย่างนะครับนึกถึงแบบตัวเองสมัยเรียนมหาลัยด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ รู้สึกว่าขอบคุณเจแล้วกันครับที่ทำให้เราแบบได้กลับมาคิดอะไรได้หลาย ๆ อย่างมากขึ้นครับใช่
ครับ ก็ถ้าเนทอยากบอกอะไรคาวินก็คงจะเป็นว่า คือถ้าคาวินเปรียบเสมือนเพื่อนผมก็คงจะเป็นเพื่อนที่ต่างกันสุดขั้วมากมากๆเพราะว่าจาก การแต่งกายแล้วก็อึดอัดมากๆหายใจไม่ออกทุกซีนเลยครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมไม่ไม่เป็นคนที่แบบแต่งตัวมิดชิดอะไรขนาดนี้เลย แล้วก็พูดมากด้วยตัวผมเองใช่ แต่คาวินแล้วพอพอพอเราสวมบทคาวินแล้วแบบมันต้อง improvise อ่ะมันมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มันไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ คือคือจนรู้สึกว่าแบบเออมันก็ปล่อยเขาไปเถอะปล่อยเขาเป็นแบบนี้
ปล่อย ปล่อยเขาวิ่งอยู่เงียบๆไปเลย
ปล่อยเถอะใช่ใช่แต่แต่ก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณคาวินเหมือนกันที่ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆครับผมเพราะว่า ผมไม่เคยได้รับบท character ที่นิ่งขนาดนี้มาก่อน ใช่ก็ก็เลยรู้สึกว่าทำการบ้านหนักเหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างจะท้าทายผมเหมือนกัน ก็จะเก็บเป็นความความทรงจำดีๆแล้วกันครับผมใช่กับคาวิน
ขอบคุณตัวละครไปแล้วอยากให้ขอบคุณแฟนๆหน่อยที่เขาแบบร่วมเดินทางกับเรา
อืม อ่ะตัวแทนตัวแทน
อันนี้ดูแล้ว ก็
ท่านชายท่านชาย
ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆชาวไทยหรือว่าเป็นแฟนๆด้วยนะครับ ที่ร่วมเดินทางกับพวกเราทั้ง หก คนแล้วก็มีน้องคริสกับอ่าปลายฟ้าด้วยครับ แล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆรวมพี่บอลชอนชาครีอย่างนี้ ก็ขอบคุณที่ชื่นชอบในตัวพวกเราทุกคน แล้วก็ซีรีส์ของเราทุกคนนะครับ หลายๆคนก็ อยู่รอมาตั้งแต่ สาม ปีที่แล้วแล้ว บางคนก็แบบเอ่ออาจจะเพิ่งมาดูก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่คอย support หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะคอยปั่นเทรนให้ทุกอาทิตย์ แล้วก็คอยแบบไปส่งกำลังใจให้ในทุกๆคิวที่เรามีการเอ่อถ่ายทำ ก็หวังว่าหลังจากนี้ถ้าซีรีส์จบไปแล้ว ทุกคนก็ จะยังไม่หายไปจากเราเนาะยังอยากให้ อยู่กับพวกเราแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ดูย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่าหลายๆผมเห็นนะว่าหลายๆคนอาจจะแบบมี feel อยากจะรอให้มันจบแล้วค่อยดู ซึ่งตอนเนี้ยทำได้แล้ว หลังจากวันนี้ไปดูได้แล้วครับไม่ต้องรอแล้วนะ <laughs> มาครบหมดแล้วนะครับไปดูได้เลย
อ่า
ขอบคุณมากๆเลยครับ
อืม
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ